อ่าสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี สวัสดีในช่องครอบครัว ตัวอ้วนนะคะ อ่าวันนี้ควานศิลป์จะพาแม่กำไลไปไหนคะ
สวัสดีครับพาไปอาบน้ำก่อนนะครับ
พาแม่กำไลไปอาบน้ำนะคะ
ยังไม่ทันได้อาบน้ำเลยมาจากผูกที่ป่ามานะครับ มาเร็ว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 
เอาคุกวันนี้เร็ว
วันตัวน้อยเดินก่อนแล้วครับ
พาแม่กำไลไปอาบนะคะเดินตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยเลยอ้วนมากเลยนะคะแม่กำไลของเราวันนี้
มาเร็ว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  มาเร็ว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 
มามามา
ยังไม่มา
อันนี้ควานตัวเล็กนะคะควานชื่ออะไรคะ น้องควานชื่ออะไร
เอาเอา
<laughs> น้องควานน้องสตังนะคะขี้อาย อ่ามาดูแม่กำไลอาบน้ำนะคะวันนี้
แม่ แม่นั่งดูเปียกงูเลย
เปียกหนูเลย น้ำไหลค่อยนะคะเลยเปิดน้ำแม่กำไลอาบนะคะ
ลูกแก้ว แก้ว
ชุ่มฉ่ำไปเลย
ไปยา ไปยาเอาอุ้มเตะ ไปยาอุ้มเตะ ห้ามห้ามห้าม
อยากรู้
ไปเร็วไปเร็ว มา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 
ไหนควานคนไหนจะขึ้นแม่กำไลเอ่ย <laughs> ควานตัวเล็กขี้อายนะคะ ไปแล้ว <laughs> เอาไปผูกที่ป่ามานะคะยังไม่ได้กินน้ำนะคะ มาอาบน้ำค่ะวันนี้บรรยากาศร้อนแรงนะคะวันนี้
หยุดฝนได้สองสามวันนี้ครับ ฝนมันจะฝน ไปเร็ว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 
แม่กำไรอ้วนมากนะคะ
มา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 
อ้วนจนจะไม่มีที่ให้นั่งแล้วนะคะ อ้วนมากเลย
เอา โอ้ย
จะไม่ให้อ้วนได้ยังไงดูมือแม่กำไรนะคะ หาของกินตลอดเลย
มามาอ่อยไปเร็วหลังเร็ว
ฮะ
อ่อยเร็วอ่อยเร็วอ่อยไปไปกินไป
เอ๊
อ่อยเร็วอ่อยเร็วมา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 ขึ้นมา อ้วนตึกเลยนะครับ โอ้ยไม่มาแล้วมาแล้วเอาไม่ยินเยอะเลย เอาหน่อยเอา เอา
เห็นแล้วนะคะเห็นของกินแล้วไม่เอาน้ำเลย
โอ้ย โอ้มาขึ้นเลยวะ
<laughs> เห็นของกินแล้วนะคะ ไม่เอาน้ำเลย
โอ้ย ขโมยโอ้ยขโมยไม่ให้แล้วครับ ตั้ง ไปอ้อยใครมา
นี่หนึ่ง
อ้อยอยู่นู่นอ้อยใคร
อยู่นู่น
อ้อยใคร
ไปลัก ไปลักอ้อยคุณตามานะคะ คุณตาไปตัดอ้อยมาส่งลูกค้านะคะ คุณตาตัดอ้อยขาย <laughs> ไปลักอ้อยคุณตามา
เอาเอาเอา เอา ตายอ่อนด้วย เอา มา เย็นแล้ว
ไปนะคะจะพาแม่กำไรไปเดินออกกำลังกายนะอีกทีนะคะทีนี้
เอา ไปเร็วตัวเล็ก
ไปเลย ควานตัวเล็กเรียกไปเลย
แยกไปเร็ว
อ่ะลองดูนะคะ ควานตัวเล็กจะเรียกไปไหม
ตามมือมา
<laughs>
ตามมือมาถือ
รถไถเร็วรถไถมาเร็วรถไถมาเร็ว ลบกันเร็วลบกันเร็ว
วัดกันเร็ว
มาดูแม่กำไรจะกลัวรถไถไหมคะ
กินแล้วเยอะ กินแล้วเยอะ
อ่า ไม่กลัวนะคะ <laughs> เรามีควันเป็นกำบังนะคะเลยไม่กลัว <laughs>
เร็ว
ไปค่ะ อ้าว ควานตัวเล็กลากอ้อยไปด้วย
ส่งมอบไปแล้วส่งมอบไปแล้ว เก็บแล้วเก็บแล้ว
อันนี้คือบรรยากาศรอบๆบ้านของเรานะคะ ที่ตรงใต้ต้นไม้จะเป็นที่ผูกแม่กำไลตอนกลางวันด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นคอกวัวนะคะ เป็นเพื่อนแม่กำไลตอนกลางคืนนะคะ
น้องขี่ไหมครับ น้องขี่ไหม ขี่ไหมครับ เป็นขี่ไหมครับ
<laughs> อ้าว ควานตัวเล็กจะกล้าขึ้นขี่แม่กำไลไหมคะวันนี้ <laughs>
ขี่เลยขี่เลย เอา
ถึงถึงเลย
ขึ้นเลยถึง ขี่เลย
เป็นเฮ้ย กระทรวงอะไรใหม่นะคะ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย นั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย เห็นแล้วเห็นแล้วนั่งมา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 
เป็น
ถอยมาถอยมาเร็ว
กูเร็ว เนี่ย
อ่ะ bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye หน่อย
โอ้ย จับดีๆ
เชื่อเป็นเชื่อหนูแล้ว
เออเออเออ
โอ้เปื้อนเสื้อหนูแล้ว
ต้องต้องเรียนไหมน้ำ
เออ
อ่ะ จับดีๆนะคะ จับดีๆ
ถอยมาเร็วหลานเร็วเร็ว
ชิวๆเลยนะคะ ควานตัวเล็กเราเนี่ย
ให้ขี่หนูสามเมื่อวานไม่กล้าขี่นะครับ โอ้ย กลัวไหม ขี่ไปโรงเรียนไหม
คุณคุณคุณ
เออเดี๋ยวซื้อให้ใหม่
เสื้อเปื้อนโคลนหมดเลยนี่ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอาบน้ำนะจ๊ะ
ต้องเป็นชื่อไหมนะ
เปลี่ยนเสื้ออยู่เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อให้
ครับ กลัวไหมครับ
แม่กำไรกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ หญ้า อยู่ตรงไหนก็หาของกินได้หมดนะคะแม่กำไรกินง่าย
ไอ้ว่ะ
มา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 ลงมาเร็ว มาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว
แตก
ไปไปลงมาเร็วลงมาเร็ว มาเร็วมาเร็วไม่กล้า เดี๋ยวพาลงมานั่งเป็นสูง เอา
ควานตัวเล็กของเรานะคะไม่กลัวแม่กำไรเลย ให้ขึ้นขี่อันหนูสาวเมื่อวานนะคะไม่กล้าขึ้นเลยกลัว
มาเร็ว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  เร็ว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  เอา เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็ว เร็ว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 มาเร็ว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  จับไปดิจับไปดิ ไปเด้อครับ เอาเลยเอาเลย
มาเลย
มาเร็วเร็วเร็วมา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 เร็ว เร็ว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  โอ้ยจะได้กินอย่างเดียวเถอะเยอะมาเร็วเร็วมาเร็ว
กิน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 หมด
กินอย่างเดียวเลย
กินยังไม่หมดนะคะควานตัวเล็กบอกอย่าเพิ่งเรียกไปที่อื่นกินยังไม่หมด ออกมาออกมาควานศิลป์ออกมา
นั่งอย่างนี้นั่งนั่งอย่างนี้
ควานตัวเล็กก็จะขี่เอง
อยากนอนบนหัวนั่น
เฮ้ย ทำมาทำมาเร็ว
เครือผักเครือผักเครือผักของคุณยายเด้อควานศิลป์เอ้ย อ้าว ควานศิลป์ปิดช่องหน่อยค่ะ
ครับ ครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องงานครอบครัวตัวอ้วนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ กระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ค่ะฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ครอบครัวตัวอ้วนค่ะ สวัสดีค่ะ